อายุ สี่สิบแปด ประจำเดือนไม่มาเกือบ สิบ เดือนแล้วมีภาวะมดลูกบาง มีฮอร์โมนเพศชายเยอะทานตัวไหนดี โอ้ตรงเลยค่ะ แนะนำทานดีเน่ฟลาโวพลัสได้เลยนะคะ มดลูกบางอ่าแล้วก็อายุ สี่สิบแปด ด้วย ประจำเดือนคนที่ไม่มา สิบ เดือนแล้วนะคะ ก็ใกล้เข้าสู่ภาวะวัยทองแล้ว วัยนี้เลย perimenopause เลยนะคะ ประจำเดือนคนที่ไม่มาครบติดต่อกันต่อเนื่อง สิบสอง เดือนนะคะ อันนี้เรียกว่าภาวะวัยทองอย่างเป็นทางการ ก็แนะนำกินเป็นตัวดีเน่ฟลาโวพลัสเพื่อไปปรับสมดุลฮอร์โมนของผู้หญิงที่เรามีในร่างกายได้เลยนะคะ เพราะว่ามีสารสกัดจากถั่วเหลือง สารสกัดจากโสมตังกุย สารสกัดจากงาดำ สามตัวนี้ให้ไฟโตเอสโตรเจนที่ไม่เหมือนกัน แล้วก็มาอยู่ด้วยกันนะคะ ถั่วเหลืองจะให้ไฟโตเอสโตรเจนที่ชื่อว่าไอโซฟลาโวน ส่วนตัวตังกุยค่ะจะให้ไฟโตเอสโตรเจนที่ชื่อว่า ferulic acid นะคะ แล้วก็ไลกัสซิไลน์แล้วก็ตัวสุดท้ายค่ะสารสกัดจากงาดำ อันนี้ให้ไฟโตเอสโตรเจนที่ชื่อว่าลิกแนน แล้วก็มาช่วยเสริมกัน แล้วก็ยังมีสารสกัดอื่นๆทั้งหมดรวม หก ชนิดค่ะ ออยนำเข้ามาหมดเลยนะคะ โดยเฉพาะสารสกัดจากถั่วเหลืองเนี่ย ออยเลือกถั่วเหลืองตัวที่มีงานวิจัยสูงถึง เก้า งานวิจัย เพื่อที่จะมั่นใจในเรื่องของประสิทธิภาพแล้วก็ความปลอดภัยค่ะ รวมกันใน หนึ่ง แคปซูล ทานเพียงแค่วันละ หนึ่ง แคปซูลหลังอาหารนะคะ ก็จิ้มได้ที่รูปตะกร้าหน้าโปรไฟล์ออยได้เลยนะคะ ขวดสีชา ฉลากสีขาวทองนะคะ F ได้เลยค่ะ